ข่าวดีนะคะสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมไทยค่ะ ต้องบอกนะคะว่าข่าวนี้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์ COVID-19 นะคะได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยนะคะ และยังรวมไปถึงภาคอุตสาหกรรมโคนมไทยด้วยค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวดีค่ะมาฝากนะคะเกษตรกรผู้เลี้ยงนมโคนมไทยค่ะ รองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการนะคะ คุณสุชาติจริยะเลิกศักดิ์ค่ะ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคนะคะก็ได้เผยว่าได้มีการประชุมหาแนวทางมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัส COVID-19 นี้นะคะ ตามมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาลค่ะ ที่นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการประชุมนั้นได้มีมติที่ประชุมให้อสคค่ะนำผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที ไทยเดนมาร์กขนาด สองร้อย มิลลิลิตรทุกรสชาตินะคะ จัดจำหน่ายให้กับหน่วยงานราชการทุกจังหวัดค่ะในราคาพิเศษค่ะ ซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนชาวไทยนะคะ และเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมไทย ให้สามารถได้ผลผลิตตามปกติค่ะ โดยแต่ละหน่วยงานนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ไปจนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมแล้วนะคะ ตนยังสั่งการให้ทางอสค จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ในสำนักงานอสค กรุงเทพค่ะ เพื่อป้องกันการระบาดเชื้อไวรัส COVID-19 โดยได้รับการอนุเคราะห์จากนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตนะคะ อธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะ เขาก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามานะคะดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อป้องกันไวรัส COVID-19 ในพื้นที่อาคารสำนักงานของอสค กรุงเทพ สหกรณ์ร้านค้าอสค สาขาตลาดอตก และบริเวณทางเดินทางด้านหน้าทางเข้าสำนักงานของอสค กรุงเทพ เพื่อสร้างความมั่นใจค่ะให้กับผู้ที่จำเป็นต้องมาติดต่อราชการ รวมไปจนถึงนะคะผู้ปฏิบัติงานของอสค อีกด้วยและในทุกสำนักงานของอสค ก็จะได้มีจุดคัดกรองนะคะการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าพื้นที่ของอสค อย่างเคร่งครัดค่ะ นี่นะคะก็
ดีจังเลยค่ะพี่มิ้น
ดีเนาะอุ่นใจอีกแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะ
เนาะ
หน่วยงานราชการนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อนมได้นะคะ ลดตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้
เนาะ
เออเพราะเราดื่มนมทุกวันอยู่แล้วนะคะก็รีบไปสั่งซื้อกันได้ค่ะ
จริงค่ะ